ก็สวัสดีนะครับ ช่องตลาดนัดพระเครื่องเมืองไทย ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับนะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับวันนี้ แวะเข้ามาชมวัด เย็นๆนะครับนะ พักผ่อน กับบรรยากาศที่บริสุทธิ์นะครับ ที่วัดศรีอุบลรัตนาราม นะครับ วัดนี้เป็นวัดหลวงชั้นตรีนะครับนะ แบบสามัญนะครับ วัดศรีอุบลรัตนารามนี่ก็เดิมชื่อวัดศรีทองนะครับนะ เป็นวัดธรรมยุตนะครับนะ พอได้รับการแต่งตั้งเป็นพระอารามหลวงก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น วัด ศรีอุบลรัตนารามนะครับนะ ก็สวยงามนะครับ พักผ่อน สะอาดสะอ้านดีนะครับนะ การเข้ามาพักผ่อนในวัด ก็ได้ เห็น สภาพความสวยงามความร่มรื่นนะครับนะทำให้จิตใจเราเบิกบานขึ้น ได้นึกถึงศีลธรรมประจำใจเรานะครับนะ คนที่มีศีลเนี่ย มักจะมีความเจริญนะครับนะ แล้วก็มักจะอยู่ในความสงบนะครับ ถ้าคนที่ถือศีล สะอาดบริสุทธิ์ ก็ปราศจากศัตรูนะครับนะ ทำให้เรา ดำเนินชีวิต อย่างราบรื่นนะครับนะ สำหรับคนมีศีลนะครับนะ ไม่ต้องว่ากันนะเราไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ก็ สัตว์ หรือคนอื่นก็ไม่รังเกียจเรานะครับนะ เรามีความเมตตา ไม่ดื่มน้ำเมาอย่างนี้ก็ ไม่เสียสติ ไม่พูดเท็จ ไม่หลอกลวงใครอย่างนี้ก็ ทำให้จิตใจเราสบายนะสังคมก็อยู่สงบสุขครับ ครับนี่ครับประโยชน์ของการเข้าวัด ชมดูนะครับนะผมถ่ายดูอันนี้เป็นพระอุโบสถของวัดศรีอุบลรัตนารามนะครับนะ สวยงามมากนะครับ ดูบริเวณรอบนอกผมถ่ายดูนะครับนะ ก็ พยายามสังเกตดูนะครับ สำหรับผมแล้ว การเข้าวัด มันทำให้จิตใจเราสงบนะครับนะ แล้วก็ ทำให้เรามองโลกในแง่ดีนะครับนะ ไม่มองโลกในแง่ร้าย แต่คิดถึงคุณธรรม ความเมตตานะครับนะ สังคมเราจะเอาอะไรนะการให้อภัย ก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะครับนะ เราอย่าไปคิดอะไรมากนะครับ <laughs> โลภโกรธหลงเกิดขึ้นได้ทุกคนนะครับนะ ไม่มีใครไม่เกิดนะครับนะ ก็ เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ สำหรับวัด ศรีอุบลรัตนารามเนี่ยก็มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพระแก้วบุษราคัมนะครับ แกะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ล้อพิมพ์เชียงแสนนะครับนะ ก็สวยงามนะครับที่อยู่ ในพระอุโบสถเนี่ยนะครับนะ นี่เป็นพระพุทธรูปในพระอุโบสถนะครับนะ ก็ร่มรื่นสวยงามดีครับ สะอาดสะอ้านนะครับนะ ทำให้จิตใจเราเบิกบาน พักผ่อนเกิดความสงบนะครับนะ มนุษย์เราก็มีสองอย่างนะครับมีจิตกับกาย ก็ ความโลภความโกรธความหลง มีทุกคนนะครับนะ แต่ถ้าเราละได้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ย ไปสู่ความเจริญได้นะครับนะ ให้พ้นจากทุกข์เนี่ยสภาพบรรยากาศภายนอกก็สวยงามนะครับนะ ดูสวยงามเจริญหูเจริญตา ทำให้อารมณ์เรา สงบนะครับนะ แล้วก็ร่มรื่น เย็นสบายนะครับนะ ถ้าใครมาจังหวัดอุบลก็วัดนี้ก็ไม่ไกลนะครับนะ วัดนี้อยู่ใจกลางเมืองติดกับทุ่งศรีเมืองเลยนะ วัดจะอยู่ทางตอนเหนือของทุ่งศรีเมืองนะครับ นี่ครับ ต้นไม้ร่มรื่นนะครับนะ เป็นวัดธรรมยุทธ์นะครับนะ วัดธรรมยุทธ์จังหวัดอุบลก็มีอยู่สองวัดนะครับ ในในในจังหวัดเนี่ยนะครับนะ ก็มีวัดสุปัตนะครับนะอีกวัดหนึ่ง สุปัต ซึ่งวัดสุปัตเนี่ยสร้างก่อนวัดนี้นะครับนะ มีอายุเก่าแก่กว่าวัดนี้อีกนะครับนะ นี่หอระฆังโบราณนะครับนะ หอระฆังยุคเก่านะครับนะ เป็นหอระฆังไม้ ก็ดูคลาสสิกดีนะครับนะ <laughs> ได้เห็นอดีตว่า ความเป็นมาของบ้านเมืองเราเนี่ยสมัยก่อนในไม้ เยอะ เครื่องปูนเครื่องอะไรพวกนี้ไม่นิยมกันนะครับนะ แล้วก็ ไม้ก็หาง่ายสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ก็เลยนิยมสร้างเป็นไม้แต่ทุกวันนี้ก็ ไม้หายาก ต้องสร้างเป็นปูนกันนะครับนะเป็นคอนกรีตกันนี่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  หอระฆังใหม่นะครับเนี่ยสร้างเป็นคอนกรีตแหละใช่ไหม ก็ เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย เพราะไม้มันหายากแล้วตอนนี้ แล้ว ไม้ก็ถือเป็นคลาสสิกไปเลยนะครับนะ ก็เรียกว่า เป็นของเก่าคลาสสิกอันนี้ เป็นตึกพระปริยัติธรรมนะครับนะ เป็นตึกสอน หนังสือประชุม ปริยัติธรรมต่างๆนะครับนะ อันนี้ สวยงามมากนะครับนะอยู่อีกฝั่งนะ สำหรับนี่ เหรียญนี้นะครับนะก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคำบุ วัดกุดชมพูเป็นเหรียญรุ่นแรกปียี่สิบสองนะครับเหรียญนี้แท้เลยนะครับนะ ผมให้ชมนะครับนะ อันนี้วัดจะอยู่ตรงข้ามกับฝั่งเนี่ยฝั่งขวามือเราเนี่ยที่มีคนเดินเนี่ยคือฝั่งทุ่งศรีเมืองนะครับ ฝั่งซ้ายมือคือทุ่งวัดนะเป็นเป็นวัด ศรีอุบลรัตนารามนะครับนะ มาง่ายนี่เป็นถนนชัยยังกูลนะครับนะผ่าใจกลางเมืองเลยนะครับนะ ถ้าวิ่งมาเนี่ย สามารถทะลุโน่น อำนาจเจริญได้เลยนะครับนะ วิ่งมาจากวารินชำราบข้ามสะพานประชาธิปไตยมานั่นครับพิพิธภัณฑ์ฝั่งนี้ที่จะอยู่ ทุ่งศรีเมืองครับฝั่งทุ่งศรีเมือง ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคำบุรุ่นแรกนะผมเปิดไว้ให้เช่านะครับ หนึ่งหมื่นบาทนะครับพร้อมส่งถ้าสนใจก็ทักมานะครับนะ หายากนะครับนะ พระดีเมืองอุบลนะครับเกจิดังเมืองอุบลครับ ก็ถือโอกาสลานะครับคลิปนี้ครับ